Future Trend Podcast Future is near Future is now.
ขอต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ Very Positive Podcast Podcast ที่จะมาช่วยเติมไฟในวันที่เราหมดแรง พบกับต้นรักค่ะชยานิจจำปีรัตน์จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ Very Positive Podcast ค่ะ คือ Podcast ที่จะมาเล่าแนวคิดแง่บวก มุมมองที่น่าสนใจ และแนวทางในการเติมพลังให้กับชีวิตคุณค่ะ และใน อี พี นี้นะคะ ก็เป็น อี พี แรกค่ะ ที่เป็น อี พี เปิด Very Positive ของเรานะคะต้นก็แบบว่าคิดอยู่หลายตลบเหมือนกันนะคะ ว่าจะเอาเรื่องบวกๆที่มันแบบดีต่อใจให้พลังกับทุกคนยังไงดีใน อี พี แรกอันนี้นะคะ ต้นก็เลยคิดว่า ไหนๆวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วเนาะต้นก็เลยอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาชาร์จแบตตัวเองในวันหยุดกันนะคะ จะได้กลับไปทำงานในวีคใหม่ที่จะเริ่มต้นเนี่ยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเนาะซึ่ง Future Trend นะคะก็เคยได้เขียนบทความนึงค่ะที่ชื่อว่าเจอเรื่องเครียดมาหลายวันติดกันจะชาร์จแบตตัวเองในวันหยุดยังไงได้บ้าง อันนี้เป็นบทความนะคะที่อยู่ใน Future Trend เดี๋ยวไว้ลองไปหาอ่านกันได้นะคะซึ่งบทความนั้นเนี่ยเราก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องในวันนี้แหละค่ะที่ต้นจะมาแชร์ให้ฟังก็คือว่าเราจะชาร์จแบตตัวเองในวันหยุดยังไงดีเพราะต้นเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยจะต้องรู้สึกเหนื่อยต้องท้อกับงานที่ทำกันมาบ้างแหละมีหมดไฟมีความรู้สึกว่าเออขี้เกียจทำงานจังเลยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งมันก็เป็นเหมือนของแถมที่มากับการทำงานของทุกคนแหละที่แบบว่าพอทำไปสักพักนึงมันก็ต้องมีความเหนื่อยใครทำงานไม่เหนื่อยบ้างจริงไหมคะมันก็เลยมีการพูดถึงเรื่องของ work life balance และก็ work life integration ขึ้นมานะคะ มันก็คือเรื่องของการจัดสรรและการบริหารเวลาตัวเองนั่นแหละในเรื่องของเวลาทำงานแล้วก็เวลาส่วนตัว work life balance เนี่ยมันก็คือการแยกเวลางานกับเวลาส่วนตัวออกจากกันเนาะ ในขณะที่ work life integration เนี่ยก็คือการผสมผสานระหว่างเวลางานและก็เวลาส่วนตัวเข้าด้วยกัน ซึ่งทั้งสองแบบนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนด้วยนะคะว่าตัวเองชอบแบบไหนชอบกับการจัดการเวลาแบบไหนแต่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนเนี่ยต้นก็อยากจะชวนทุกๆคนเลยนะคะมาหาเวลาพักแล้วก็ชาร์จแบตให้ตัวเองกันดูเนาะเพราะว่าตลอดปีเนี่ยคุณมีวันหยุดแค่ห้าสิบสองวันในสามร้อยหกสิบห้าวันนะหรือว่าหากรวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยสองวันและบางครั้งในวันหยุดเนี่ยตัวเราเองก็ยังต้องแบบเอางานกลับมาทำที่บ้านบ้างมีฟรีแลนซ์มีงานจากคนรอบข้างอะช่วยนั้นนี่ช่วยนี้หน่อยอะไรเงี้ยมาย้อนดูจริงเราจะเห็นว่าวันหยุดที่เราได้พักจริงๆเนี่ยมันจะมีสักกี่วันกันเชียวใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเรามาลองดูก่อนว่าถ้าเกิดมันยุ่งยากมากๆมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ทำให้เราไม่ค่อยได้พักจริงๆสักทีเนี่ยถ้าสมมติมาถึงวันนึงที่เป็นวันที่เราได้หยุดจริงๆเนี่ยเราจะเอาวันหยุดเนี่ยพักผ่อนไปกับเรื่องอะไรได้บ้างเรื่องแรกนะคะเรามาลองพักผ่อนด้วยการสังเกตตัวเองดูว่าตัวเราเองเนี่ยต้องการอะไรอันนี้เป็นเบสิกง่ายๆเลยนะคะคือการพักผ่อนด้วยการทำกิจกรรมหรือว่าทำอะไรที่เราอยากทำอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ช่วยคลายความเครียดได้ประมาณนึงเลยนะในความรู้สึกต้นบางอันอาจจะเป็นกิจกรรมที่อาจจะมีความเหนื่อยประมาณนึงแหละแต่ว่าเราก็จะรู้สึกว่าได้เราได้พักผ่อนนะเพราะว่าเราจะไม่ได้ต้องมานั่งคิดงานไม่ได้ต้องมาแบบใช้สมองกับมันเยอะๆนะคะยกตัวอย่างเช่นบางคนบอกว่า เราต้องการที่จะอ่านหนังสือที่ซื้อมาให้หมดอะไรแบบเนี้ยเนี่ยช่วงวันหยุดเราก็ได้สังเกตตัวเองแล้วว่าเอ้ยความจริงแล้วเราอยากอ่านหนังสือมากเลยแต่ว่าช่วงที่เราไม่ได้พักคือเราไม่ได้อ่านเลยและนี่แหละวันหยุดนี้จะเป็นวันที่เราจะได้ทำสิ่งนี้สักทีสองนะคะก็คือมาลองพักด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดกันดูค่ะต้องบอกเลยว่าพอเราอยู่ในเมืองหลวงเนาะยิ่งคนที่อยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสกับธรรมชาติเท่าไหร่เราจะต้องอยู่ท่ามกลางฝุ่นควันรถติดนั่นนี่มากมาย ถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากจะชวนทุกคนลองไปสัมผัสกับพื้นที่ธรรมชาติดูบ้างนะคะให้ธรรมชาติได้ฮีลิ่งเราบ้างเนาะเพราะว่ามันมีหลายผลวิจัยเนี่ยก็ชี้ว่าการที่เราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยป่าไม้หรือแม้กระทั่งแค่ดูรูปภาพเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรเงี้ยมันก็สามารถลดความเครียดของเราได้ด้วยนะคะหรือถ้าใครไม่สะดวกจริงที่จะออกไปเดินป่าไปเดินเล่นเนี่ยก็ลองแปะรูปหรือว่าลองทำอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราได้สัมผัสกับธรรมชาติใกล้ชิดขึ้นบ้างนะดูรูปภูเขาต้นไม้ไหมหรือว่าฟังเพลงฟังนั่นฟังนี่ลองดูนะคะ วิธีที่สามนะคะก็คือการพักผ่อนด้วยการเลี้ยงสัตว์ค่ะอันนี้ต้นเชื่อว่าคนทำงานหลายคนทำสิ่งสิ่งนี้อยู่นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่คอนโดอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยพอเริ่มเครียดก็รู้สึกว่าจะต้องมีการซื้อน้องหมาน้องแมวมาที่บ้านแล้วพอรู้สึกว่ากลับมาแล้วได้มาเจอน้องๆพวกนี้ก็คือทำให้เราแบบหายเหนื่อยหายเครียดเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะซึ่งสิ่งสิ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Animal Assist Therapy นะคะก็คือการบำบัดกายรักษาใจด้วยสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะซึ่งสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะใช้ในการบำบัดที่แตกต่างกันออกไปนะคะถึงขั้นที่ว่าในสหรัฐอเมริกานะคะเขาก็มีบริการสัตว์เลี้ยงบำบัดมากกว่า ห้าหมื่น ตัวเลยนะคะคอยให้บริการในลักษณะต่างๆกันออกไปอะไรแบบนี้เนาะเพื่อให้คนเนี่ยรู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นและในหลายๆที่นะคะเขาก็ใช้สัตว์เลี้ยงในการช่วยรักษาทางผู้ป่วยที่เป็นภาวะซึมเศร้าด้วยเหมือนกันนะคะ ข้อที่สี่นะคะก็คือการพักด้วยการนอนหลับค่ะข้อนี้เป็นข้อที่ทุกคนอยากทำมากที่สุดต้นเองก็อยากทำนะคะเพราะว่ามันเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดสำหรับการพักผ่อนเลยจริงๆเนาะก็คือการนอนให้ครบแปดชั่วโมงหรือว่าได้นอนหลับสนิทจริงๆโดยที่เราไม่ต้องมาเครียดเรื่องงานนะคะต้องต้องขอเล่าเสริมนิดนึงก่อนว่าเรื่องของการนอนหลับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจมากจริงๆนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยพอเครียดกับงานมากๆหรือมีความกังวลกับงานมากๆเนี่ยมันก็สามารถส่งผลกับการนอนหลับได้เหมือนกันนะมันทำให้เราเนี่ยต้องตื่นมากลางดึกหรือว่าทำให้เราเกิดภาวะที่ว่านอนเท่าไหร่ก็ไม่เคยพออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาเล่าในเรื่องนี้ให้ฟังด้วยเนาะ ซึ่งเทคนิคการนอนอย่างมีคุณภาพก็มีหลายวิธีด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงดดื่มคาเฟอีนหลังเวลาบ่ายสามหรือว่าช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะคะเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเรากินกาแฟอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้มันง่วงใช่ไหมแต่ถ้าเรากินช้าๆไปกินช่วงเย็นช่วงอะไรเงี้ยมันก็จะส่งผลกับการนอนของเรานะคะทำให้เรานอนหลับยากขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็เราควรออกกำลังกายห่างจากเวลาเข้านอนอย่างน้อยสามชั่วโมงด้วยนะคะและเราก็ไม่ควรวางมือถือไว้ใกล้ๆที่นอนด้วยนะเพราะว่ายิ่งบางคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบปิดมือถือใช่ไหมคะเราก็อาจจะเคยเจอสถานการณ์นี้เนาะที่ช่วงวันหยุดตอนเช้ามีหัวหน้าหรือมีใครโทรเข้ามาเพื่อมาถามเรื่องงานกับเราในตอนเช้าทำให้เราแบบอาจจะนอนไม่เพียงพอแล้วก็แบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจุดนี้นะมันทำให้เราปวดหัวมึนหัวได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามือถือต้องมีคนโทรมาปลุกเราหรือว่ามารบกวนการนอนพักผ่อนของเราก็เพราะฉะนั้นปิดเครื่องนะคะหรือว่าไปวางให้ไกลเตียงเลยเนาะ และอีกข้อหนึ่งนะคะที่ช่วยให้เรานอนหลับง่ายขึ้นก็คือการจัดสภาพแวดล้อมของห้องนอนนะคะ อันนี้สำคัญมาก เราไม่ควรจัดสภาพแวดล้อมห้องนอนให้เป็นห้องทำงานนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนไว้เลยจริงๆ เพราะว่าห้องนอนก็คือห้องนอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะจัดสภาพห้องนอนเนี่ยให้เหมาะกับการพักผ่อนมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีห้องอุปกรณ์หรือว่า facility ต่างๆเนี่ยก็คือต้องให้พร้อมกับการนอนจริงๆนะ ไม่ใช่การตื่นมาทำงานตอนเช้าอีกรอบหนึ่งที่บ้านเนาะ ทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากวิธีการที่เราจะ healing ตัวเองที่ต้นเล่าไปแล้วสี่ข้อ มันก็มีอีกมุมนึงนะคะที่น่าสนใจมากๆจากเว็บไซต์ของ First Beat นะคะ เขาบอกว่าในประเทศฟินแลนด์เนี่ยจากการศึกษาของเขาเนี่ยพบว่าช่วงวันเสาร์เป็นช่วงเวลาที่คนฟินแลนด์เนี่ยเครียดที่สุดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เหมือนเขาเหนื่อยมากๆจากการทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์อะแล้วก็เป็นวันอีกวันนึงที่เขาต้องมากังวลว่าแล้ววันจันทร์ฉันจะต้องทำอะไรต่อ ฉันต้องเจอกับอะไรบ้างอะไรเงี้ย คือเขาก็เลยพบว่าวันเสาร์มันเป็นวันที่เขาแบบเครียดที่สุด ดังนั้นเนี่ยมันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องมาใส่ใจว่าแล้วเราจะทำไงให้วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดของเราจริงๆ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือว่าเราต้องปล่อยให้มันไหลไปค่ะ ปล่อยให้มันไหลไปในที่นี้เนี่ยต้นหมายถึงว่าเราไม่ควรจะไปกำหนดเนาะว่าสิ่งนี้เนี่ยเราจะทำกี่ชั่วโมง ช่วงวันหยุดเนี่ยเราควรจะลองปล่อยให้มันเป็นไปตามกระแสของเวลาแล้วว่าแบบโอเคเราทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆอ่ะเบื่อก็หยุดแล้วก็ค่อยเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยเป็นการหนีจากความวุ่นวายแล้วมันก็เป็นวิธีหนึ่งเนาะที่ช่วยลดระดับความเครียดด้วยนะคะ ไม่ให้เราต้องมานั่งกังวลเรื่องเวลาเหมือนตอนทำงาน เรื่องสำคัญต่อมานะคะ ก็คือควรหาสักพักกับงานและก็ทีมงานที่ทำงานด้วยกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เรามักจะเจอก็คือว่าพอเราพักผ่อนเนี่ยแต่เราก็พบว่าเรายังมีการโทรไปคุยกับทีมงานเรื่องงานต่างๆ เรายังมีการเก็บงานกลับมาทำที่บ้านเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะถ้าเรารู้สึกว่าการทำงานแบบนั้นเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับช่วงเวลาพักผ่อนของเราเนี่ยต้นก็แนะนำว่าเราควรจะชักปลั๊กเลยนะคะปิดมือถืองดรับงานทุกๆอย่างเลยก็คือให้มันเป็นวันหยุดที่ได้หยุดได้พักผ่อนจริงๆที่ไม่มีงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้นก็อยากให้ทำภายใต้ที่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ไปส่งผลกระทบกับองค์กรหรือว่าทีมงานให้เดือดร้อนนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันมีงานด่วนที่จำเป็นจะต้องกลับมาทำเสาร์อาทิตย์จริงๆแล้วมันไม่เสร็จเนี่ยมันก็อาจจะต้องทำเนาะ สรุปแล้วนะคะก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองหากิจกรรมความสนใจแล้วก็งานอดิเรกที่ตัวเองอยากทำนะคะที่ตัวเองชื่นชอบในช่วงวันหยุดเนาะเพื่อที่จะได้ฮิวตัวเองก่อนที่จะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่หรือแม้แต่การนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะอย่าใช้วันหยุดแบบทำลายสุขภาพเนาะอย่างการนอนดึกกินข้าวไม่ตรงเวลาอะไรแบบนี้แบบนี้ก็ส่งผลกับการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ที่ไม่ดีเหมือนกันนะคะขอให้วันหยุดที่จะถึงนี้ของทุกคนนะคะเป็นวันที่ทุกคนได้ชาร์จแบตกันแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะติดตาม Very Positive Podcast ค่ะ Podcast ที่จะมาช่วยเติมไฟในวันที่เราหมดแรงได้ทุกวันศุกร์ที่เพจ Future เท็น YouTube Channel และช่องทางการเผยแพร่อื่นๆด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ